ศึกป่าตองไฟท์ไนท์ครับวันพฤหัสที่ 14 นะครับ เดือนมีนาคมนี้นะครับ นี่เป็นคู่แรกครับเป็นคู่มวยไทยหญิงนานาชาติป่าตองไฟท์ไนท์ครับ เป็นมวยไทยหญิงที่น่าจับตาครับเพราะว่าเป็นการพบกันระหว่างนักชกจากสุราษฎร์ธานีประเทศไทยกับญาญ่า ส.สิงห์คีรีครับ และก็ทางด้านน้ำเงินครับเป็นด้านอีจี้สิงห์ป่าตองนักชกจากตุรกีนะครับ Then I want to know, and she fight with Thai lady tonight, and she worry, she afraid for the opponent for her or not?
Hı hı. Bu akşamki maç için endişeli misin? Yani var mı kafanda bir şey?
Bu maç için kafamda endişelerim yok. Uzun zamandır beklediğim bir maçtı ve uzun zamandır hazırlanıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Rövanş için hazırım.
I'm not very. I'm ready this fight tonight. I'm long time. I'm waiting this fight. And before I'm fighting in Bangkok, I'm lost, but I'm ready now this fight.
Okay, she used to fight with her before at Bangkok,
Rematch. Yes, yes, yes. Rematch.
and she lose or win?
Yeah, no, lost. <laughs>
Lose. Okay, and tonight I like a rematch again.
Yeah.
Okay, thank you very much ครับนี่ก็ถือว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่เคยเจอกันแล้วครับที่กรุงเทพครับปรากฏว่าวันนั้นทางด้านอิจี้เป็นฝ่ายแพ้ครับ และวันนี้เขาก็บอกว่ามีการเตรียมตัวแก้เกมที่จะชนะให้ได้ครับ เอาเลยครับโอเคครับ มาทางญาญ่าครับ เอาเลยครับญาญ่าก่อนอื่น เคยเจอกันแล้วเป็นไงบ้างครับเจอกันวันนี้ที่ป่าตอง
ก็วันนี้จะย้ำแค้นอีกครั้งค่ะ
มั่นใจว่าย้ำแค้นอีกครั้งนะครับ แล้วคืนนี้คิดว่าเราจะใช้อาวุธไหนครับที่จะเอาชนะทางด้านคู่ชกอีจี้สิงห์ป่าตองจากตุรกี
น่าจะใช้ลูกเตะแล้วก็ลูกศอกค่ะ
อ๋อจะใช้ศอกและเตะนะครับ เป็นการที่จะเก็บอีจี้อีกครั้งครับ และก็มั่นใจ100%วันนี้
ค่ะ100%นะ
And ask again, she sure winner for the winner 100%?
Kazanacak mısın bu maçı?
Kazanacağım.
Yes.
โอเคครับที่มีความมั่นใจและกลับมาหลังจากล้างตาครั้งนี้ต้องทำให้ได้ครับ เอาเลยครับคอยติดตามครับ2 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปครับ เปิดรอดูคู่นี้เปิดหัวเลยครับ